ถล่มเทพสวรรค์บทที่เก้าขุมกำลังขวางทาง เนินเขาที่ทอดยาวถูกหิมะสุมปกคลุมลมหนาวปะทะหน้าเย็นเยียบเสียกระดูกแม่น้ำเฉงจุ้ยฮอแข็งตัวเป็นสายน้ำแข็งใต้ม่านวิการประดุจหมึกห้างแชงักคุยเก่งเฮกอี้ป่วยและพูดวิเศษได้แต่อาศัยแม่น้ำเฉงจุ้ยเป็นเครื่องชี้ห่าง คนทั้งสี่เดินทางเลียบริมน้ำที่ห่างไปยี่สิบสามสิบวาพลันปรากฏโคมกระจ่างขึ้นสองดวง ในบุคคลทั้งสี่ห้างแชงักมีสายตาคมกล้าที่สุดสามารถมองเห็นแต่แรกเพียงแต่ไม่เอ่ยปากคนที่สองคือที่พบเห็นคือฮวยกิงิกนางมองดูห้างแชงักที่ข้างกายเห็นเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยก็ทราบว่าห้างแชงักพบเห็นแล้วดังนั้นสะกดกลั้นใจไม่เอ่ยปาก อี้ป่วยชมชอบพูดมากพอเห็นโคมทั้งสองดวงต้องกล่าวว่าเป็นผู้ใดจุดโคมอยู่ที่นั้นสองดวงหรือไม่มีผู้ใดตอบคำอี้ป่วยเหลียวมองห้างแชงักกล่าวว่าห้างตึงแกท่านเห็นว่า มาเพราะพวกเราหรือไม่ห้างแชงักนึกถึงปัญหาข้อนี้ตลอดเวลา ดังนั้นกล่าวว่า เป็นไปได้อย่างยิ่งฮวยกิงเงกล่าวเสริมขึ้น คนจุดโคมทราบได้อย่างไรว่าคืนนี้พวกเราต้องผ่านที่นี้นี่ใช่เป็นลวดลายของเทพสวรรค์เจ้ากระบี่หรือไม่ ผู้วิเศษกล่าวว่าคาดว่าไม่ใช่ปีศาจเฒ่าแส่หายตอนแรกเข้าใจว่าพวกเราจะอยู่เบื้องหน้ารีบไปหาเจียงงี้คืงเมื่อไม่พบพวกเราสมควรได้คิดว่านี่เป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำของพวกเราย่อมต้องรีบรุดเดินทางกลับรางไหนเลยมีเวลาเล่นลวดลายอีกหรือ อีป่วยเห็นพ้องด้วยกล่าวว่าห้างตึงแกในความเห็นท่านเล่าห้างแชงงั้นกล่าวว่าหากโคมทั้งสองดวงนี้จุดขึ้นเพราะพวกเราคนที่จุดโคมคงยากรับมือได้เห็นได้อย่างไรหรือนี่แสดงว่าคนที่จุดโคมมีความคิดอ่านปราดเปรียวคาดเดาเจตนาของพวกเราออกได้ อีป่วยและพวกรับฟังจนใจสั่นสะท้านฮวยกิ่งเง่กล่าวว่า พวกเราอ้อมทางไปรอจนสะสางเรื่องสำคัญค่อยมาจัดการกับมันห้างแฉงแยบยิ้มพลางกล่าวว่าหากฝ่ายตรงข้ามมาเพราะพวกเราจริงพวกเราไหนเลยเป็นตะเกียงที่ไร้น้ำมันหรือ อีป่วยหัวเราะอย่างฮึกหาญกล่าวว่าใช่แล้วพวกเราล้วนไม่ใช่ตะเกียงที่ไร้น้ำมันห้างแฉงงักกล่าวจริงจังพวกเราไม่กลัวเกิดเรื่องแต่ก็ไม่ตอแยเรื่องราวดังนั้นหากไม่ถึงคราจำเป็นจะไม่ปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ผู้วิเศษกวาดมองท้องทุ่งรอบข้างขวดคิ้วกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามแขวนโคมไว้ที่โล่งหรือว่าคนแขวนโคมจะซ่อนอยู่ที่ไกลตา เอ่ยถึงตอนนี้คนทั้งสี่ห่างจากโคมขงเบ้งทั้งสองดวงไม่ถึงสองวาแล้ว ยามนั้นหลังเนินหิมะเบื้องหน้าซ้ายมือซึ่งห่างจากโคมทั้งสองดวงสิบกว่าวาพลันปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสองสายสานออกมา พุ่งปราดดุจนางแอ่นทะลวงคลื่นลอดข้ามระยะสิบกว่าวาในคราเดียวหยุดยืนอยู่ที่หลังโคมของเบ้งคนละดวงนอกจากห้างแชงักแล้วอี้ป่วยและพวกทั้งสามต้องชะลอความเร็วลงห้างแชงักกลับมุ่งหน้าไปด้วยระดับความเร็วดุจเดิม เพิ่งตัดผ่านโคมของเบ้งทั้งสองดวงไป หญิงสาวที่หลังโคมขวามือพลันเรียกหาว่าห้างตึงแก ไม่ต้องถามก็ทราบได้โคมทั้งสองดวงนี้แขวนไว้เพราะพวกเขาเอง ห้างชายงักกล่าวโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาว่าโกเนี้ยทั้งสองมาเพราะผู้แซ่ห้างหรือ หญิงสาวที่หลังโคมซ้ายมือกล่าวว่าห้างตึงแกเราสองเจ้มุ้ยน้อมรออยู่ที่นี้หนึ่งชั่วยามแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ห้างแชงักไม่อาจไม่หันกายกลับมา แสงโคมสาดส่องพื้นหิมะในรัศมีหลายเชี่ยจนสว่างไสวพื้นหิมะก็ขับแสงโคมสะท้อนเห็นถึงชุดเสื้อกระโปรงเนื้อแพรสีแดงสด ให้ความรู้สึกอบอุ่นร้อนแรงกับผู้คน ยังมีใบหน้าที่งามงดอีกสองใบแม้ไม่ใช่โฉมสการหยาดฟ้าแต่ก็เป็นหญิงงามที่ยากจะพบเห็นได้ โดยในแรกร่วนความจริงเป็นไหวของหญิงสาวที่ร่าเริงแจ่มใส ขวยเขินสะเทินอายแต่หญิงสาวทั้งสองนี้หน้าเย็นชากระด้างไม่มีความรู้สึกอันใดห้างแชงักขมวดคิ้วทวนคำว่ารอคอยผู้แซ่ห้าง หญิงสาวทางขวากล่าวว่าเขาเจ้าเรียกว่าหุยฉุยเจ้เจ้พี่สาวเราเรียกว่าหุยฮวงพวกเราน้อมรออยู่ที่นี้เป็นเวลานานจริงๆกูนี้ทั้งสองมีคำสอนสั่งใดหรือ หุยฮวงกล่าวว่าห้างตึงแกไม่ประหลาดใจที่เราสองเจ้มุ้ยเฉยทราบว่าคืนนี้ท่านจะผ่านมาที่นี้หรือ พวกท่านเมื่อรอจนพบผู้แซ่ห้างแสดงว่าพวกท่านมีวิธีการของพวกท่านเขาเจ้าใหญ่ต้องถามไถ่มากความหรือ หญิงสาวทั้งสองล้วนงงงันวูบหุยฉุยกล่าวว่าท่านไม่เห็นว่าวิธีการของพวกเราชวนให้ผู้คนมาเกิดความลึกล้ำสุดอย่างคาดหรือ ความหมายของพวกท่านหรือต้องการให้ผู้แซ่ห้างแสดงความตื่นตระหนกหรือห้างตึงแกอาจบางทีท่านสมควรเพิ่มคำหวาดหวั่นเข้าไป น้ำเสียงไม่อ่อนโยนแต่แฝงความยโสเย็นชาที่คุกคามคน ห้างแฉงักหน้าเคร่งเครียดหลงกล่าวว่าสมควรเพิ่มคำนั้นหรือไม่ผู้แซ่ห้างจะตัดสินใจเองไม่รบกวนให้ท่านกังวลใจ ห้างถึงแกผู้คนที่พวกเราสอหาทุกประการของมันล้วนให้พวกเราตกลงใจ ผู้วิเศษอกกล่าวไม่ได้ คำพูดที่เขืองโขนัก คุยห่วงกวาดมองผู้วิเศษยังเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวว่า เราสองเจมวยถ่อมตนตลอดมาไม่หนำซ้ำยามอยู่เบื้องหน้าจูยินนายไม่กล้าเอ่ยปากสอคำห้างแชงักฉุกใจคิดกล่าวว่าจูยินของพวกท่านทั้งสองเป็นยอดคนใดหรือ ก่อนหน้าที่เราสองเจมวยจะรุดมาจูยินเราเคยบอกว่าห้างตึงแกเป็นมังกรในมวลมนุษย์ นางจะต้อนรับขับสู้ด้วยตนเองให้เราสองเจมวยอย่าได้บ่งบอกชื่อฉายาของนาง ท่านทั้งสองมายังที่นี้เพื่อกล่าววาจาเหล่านี้ต่อข้าพเจ้าหรือฮุยฉุยกล่าวว่ายังมีพวกเราคิดบ่งบอกว่าพวกเรากับไพเทียนอ้วงแห่งหมู่ตึกเทพสวรรค์หามีส่วนเกี่ยวข้องกันไม่ ประการนี้ไม่ต้องให้โกเนี้ยเปลืองคารมมากความผู้แซ่ห้างก็คาดเดาออกได้ ฮุยฉุยงงงานวูบจึงกล่าวห้างตือแกท่าน ภูเขาลูกเดียวไม่อาจมีเสือสองตัวข้าเจ้าแม้ไม่เห็นจูยินท่าน แต่จากท่าทีที่เหิมเกริมของพวกท่านทั้งสองข้าพเจ้าก็ล่วงรู้ ถึงความทะเยอทะยานของนางได้ บอกเรื่องประการสองของพวกท่านเถอะ คำพูดของห้างแชงักสั่นสะท้านจิตใจของหญิงสาวทั้งสองต้องสบตากันวูบหุยหวงสอดคำขึ้น ชีเฮียจื้อยังมีสหายเท่าสามคนอยู่ที่อารามฮวงหุ้นกวน ห้างแชงักรู้สึกเหนือความคาดหมายอยู่บ้างกวาดมองหญิงสาวทั้งสองแวบหนึ่งกล่าวว่า กูนี้ทั้งสองคงไม่ทราบเรื่องที่ชีเฮียจื้อคุกเข่าขอความตายต่อข้าพเจ้ากระมัง เรื่องนี้จูยินเราทราบนางบอกว่าตามตำราพิชัยสงครามนี่เรียกว่าพาตัวสู่จุดอับดิ้นรนเอาชีวิตรอด ห้างแชงักสถานใจคราแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวว่า จูยินท่านมีความคิดหลากแหลมยิ่งฟังว่าชีเฮียจื้อกับไฮเทียนอ้วงตกลงร่วมมือกันแล้ว ด้วยนิสัยใจคอของชีเฮียจื้อกับเทพสวรรค์เจ้ากระบี่เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ คนของชีเฮียจื้อจูยินเราจะจัดการเอง ห้างชะงักกล่าวเฉยชา เพื่อให้ผู้แซ่ห้างล้มล้างหมู่ตึกเทพสวรรค์โดยราบรื่นห้างตือแกคงทราบว่าเจตนาของจูยินเราต้องการให้ท่านกำจัดหมู่ตึกเทพสวรรค์ซึ่งเป็นขวากหนามให้กับนาง จูยินท่านสูงส่งจริงๆกลับดูออกว่าผู้แซ่ห้างไม่มีทางร่วมมือกับเทพสวรรค์เจ้ากระบี่เนื่องเพราะพวกท่านไม่มีวันอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันห้างชะงักแค่หัวร่องกล่าวว่า จูยินท่านยังมีคำสั่งอันใดหรือ ยังมีเรื่องสุดท้ายเจ๊งเงคืนเข้าสังกัดจูยินเราแล้วจูยินเราขอให้ห้างตึงแกเห็นแก่หน้านางปล่อยปละละเว้นเจ๊งเงคืน ห้างชะงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า จูยินท่านคิดเห็นการไกลไม่ว่าเรื่องราวใดล้วนสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าเรื่องประการสุดท้ายนี้ไฉนไม่อาจเห็นซึ้งกระจ่างหรือ จูยินเราทราบว่าอาจมีอุปสรรคแต่นางทราบว่าต้องท่านต้องให้เกียรติแก่นาง อาศัยอะไรหรือ หุยหวงปล่อยให้หุยฉุยเอ่ยปากกล่าววาจาตลอดมายามนั้นพสอดคำขึ้นอาศัยเราสองเจ๊ม้วยมาด้วยตนเองอี้ป่วยพันหัวเราะดังๆกล่าวว่า ห้างตึงแกท่านได้ยินหรือไม่จูยินวางก้ามบ่าวทาสวางก้ามตามที่แท้พวกเราเผชิญกับผู้ยิ่งใหญ่สองท่านแล้ว ผู้วิเศษร้องพวกว่าผู้ยิ่งใหญ่อันใดนี่เรียกว่ามุสิกกระโดดขึ้นตาช่างไม่รู้จักน้ำหนักตัวเอง สองเจ๊มวยตระกูลหุย เลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่าบางอาจอี้ป่วยหันหน้าหาผู้วิเศษล่องเรียนท่าเลิกคิ้วร้องเสียงแหลมเล็ก บางอาจ ห้างแชงักและหุยเก่งอีกอดหัวเราะไม่ได้แต่สองเจ๊มวยตระกูลหุย ติดสอยห้อยตามจูยิ้มที่เข้มงวดพลอยเพราะเป็นนิสัยที่หญิงยโสหุยหวงพันชี้มือไปยังอี้ป่วยกล่าวว่าผู้แซ่อี้ออกมาให้กับเราโกนี้อี้ป่วยมองดูห้างแชงักกล่าวว่าห้างถึงแกนี่ไม่อาจนับว่าข้าพเจ้าตอยแยเรื่องราวกระมัง ห้างแชงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า อี้ป่วยท่านล่วงรู้แนวทางฝีมือของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วหรือไม่ ยังไม่ได้ปราบมือไหนเลยล่วงรู้ได้หากอีกฝ่ายหนึ่งจิตใจพุ่งพล่านท่านจะล่วงรู้ได้โดยง่ายได้ อี้ป่วยเป็นคนชาญฉลาดพอฟังต้องสลายท่าทีหญิงยโสเป็นหลายส่วนกล่าวว่าบัววานทราบ พางเดินถึงเบื้องหน้าหุยหวงสามเชี่ยยังไม่ได้เลยปากหุยหุยจึงกล่าวว่าชักดาบก้าวหัวของท่านเถอะ เนื่องเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเพียงเป็นหญิงรับใช้อี้ป่วยยังคง ไม่อาจสะกดความคิดดูแคลนที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจได้หัวเราะดังกังวานกล่าวว่า เมื่อถึงเวลาสมควรใช้ข้าเจ้าย่อมใช้ออก โดยไม่มีวี่แววลงมือหุยหวงเพียงขยับไหลวูบคนก็พุ่งถึงเบื้องหน้าอี้ป่วยดุจดาวตกเพราะระดับความเร็วนี้ไม่เพียงเหนือความคาดหมายอี้ป่วยทั้งยังเหนือความคาดหมายห้างแฉงัก สองเจ้มุ้ยตระกูลหุยก่อนออกเดินทางได้รับคำสั่งหากไม่ลงมือก็แล้วกันไป เมื่อลงมือต้องคุกคามจนฝ่ายตรงข้ามไม่มีปัญญาปิดป้องได้ อี้ป่วยความจริงมีฝีมือสูงเยี่ยมประสบการณ์สู้ศัตรูช่ำชองแต่ระดับความเร็วของหุยหวงรวดเร็วเกินไปรุนแรงเกินไปทำให้มันไม่ทันรับมือได้แต่หงายร่างท่อนบนไปด้านหลังครึ่งเชี้ย เห็นข้อแขนขวาของหุยหวงยื่นถึงเบื้องหน้าหนึ่งเชี้ยอี้ป่วยค่อยพบว่าใต้ศอกนางซ่อนกระบี่สั้นยาวเชี้ยเศษเล่มหนึ่ง ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทราบว่าผู้ที่ใช้กระบี่สั้นเช่นนี้ต้องใช้เป็นคู่ อี้ป่วยไม่มีเวลาตรวจสอบว่าในมือซ้ายหุยหวงมีอาวุธหรือไม่ และไม่มีเวลาพลิ้วถอยไปพันถ่วงลมปราณลงร่างที่ผงะหงายไปด้านหลังเปลี่ยนเป็นนอนราบลงมือซ้ายหุยหวงมีกระบี่จริงๆมีหนำซ้ำคมกระบี่กวาดผ่านชายโครงข้างขวาของอี้ป่วยไปสะกิดโลหิตสีแดงฉานสายหนึ่งสายกระจาย อี้ป่วยร่างตกถึงพื้นไม่ได้หยุดยั้งชะงักบิดเอวกลิ้งตัวออกไปดุดกงล้อข้างหนึ่ง สีหน้าเย็นชาของหุยหวงปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยวูบหนึ่ง แต่อากัปกิริยาไม่ชะลอชักช้ากระบี่ข้างขวาที่กวาดพลาดผิดเพิ่งร้างกับป่าก็ผลักดันออกไปซัดพุ่งเป็นประกายเย็นเยียบสายหนึ่งใส่อี้ป่วยที่กลิ้งตัวบนพื้นหิมะ กระบี่พอซัดพุ่งจากมือคนก็พุ่งตามติดไป อี้ป่วยเป็นคนผ่านศึกมาอย่างโชคโชน พอไม่ประมาทศัตรูอีกต่อไป ย่อมทุ่มเทสมาธิทั้งมวลอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามขณะที่กลิ้งตัวออกไปหางตายังสังเกตความเคลื่อนไหวของหุยห่วงพอเห็นนางตวัดมือซัดกระบี่ก็เปลี่ยนเป็นกลิ้งตัวไปทางทิศตะวันออกหุยห่วงคิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามกรอกกลิ้งป่านนี้ ในเสียงแค่นอย่างเย็นชาตวัดมือซ้ายซัดประกายเย็นเยียบอีกสายหนึ่งพร้อมกับกระตุกมือขวากระบี่สั้นเล่มแรกที่ยังไม่ตกถึงพื้นพันพุ่งย้อนกลับไปในมือนางที่แท้หลังกระบี่สั้นยังผูกเชือกแพรเล็กละเอียดสายหนึ่ง อี้ป่วยยังไม่มีโอกาสลุกขึ้นสู้ศัตรูแต่จิตใจไม่สับสนลนลานเช่นตอนแรกอีก หลังจากหลบหลีกกระบี่สั้นเป็นคำรบสามพันชักดาบก้าวห่วงมาในเสียงห่วงบนตัวดาบกระทบกันดังเกลียวกราวอี้ป่วยตวัดดาบก้าวห่วงขึ้นฟันใส่เชือกแพรที่ผูกอยู่หลังด้ามกระบี่สั้นหุยห่วงใจสั่นสะท้านคิดรั้งกระบี่กลับ อย่างชักช้าก้าวหนึ่งเชือกแพรที่ผูกกระบี่สั้นข้างขวาถูกฟันขาดกระบี่ร่วงหล่นลงสู่พื้นดังนั้นซัดกระบี่สั้นข้างซ้ายใส่ตำแหน่งหัวใจอี้ป่วย อี้ป่วยไม่ทันกระโดดปราดขึ้นได้แต่ตวัดดาบวูบใช้ตัวดาบต้านปะทะกระบี่สั้น เสียงต่างดังกังวานอี้ป่วยดีดปราดขึ้นจากพื้นดาบก้าวห่วงกระจายเป็นประกายเย็นเยียบพื้นหนึ่งม้วนครอบคลุมใส่หุยห่วง หุยห่วงหน้าแปรเปลี่ยนไปเพิ่งทราบว่าการมีเปลี่ยนของตนเองเมื่อครู่ล้วนเป็นโชคช่วย ยามฉุกละหุกไม่ทันร้างกระบี่กลับมารับดาบ ได้แต่หงายร่างเป็นด้านหลังอี้ป่วยหากมุ่งจู่โจมใส่ร่างท่อนล่างของหุยห่วง ดาบนี้จะปิดชีวิตของนางแต่ยามอยู่เบื้องหน้าหวยเกียกเง็กไม่กล้าจู่โจมตำแหน่งที่สตรีถือสาเพียงฟันดาบเรียดลง คมดาบสะกิดประกายโลหิตสาดกระจาย หุยห่วงกลิ้งตัวออกไปแปดเชี้ยเมื่อกระโดดปราดขึ้นแขนขวาก็รับบาดแผลสายหนึ่งโลหิตไหลหลังชุ่มโชก อี้ป่วยแค่หัวเราะกล่าวว่าเขาเจ้าหาติดตามโดยไม่ลดละเช่นท่านเกรงว่าร่างกายส่วนนั้นของท่านต้องให้แก่ข้าเจ้าแล้วหุยห่วงทั้งอับอายทั้งขุ่นแค้นจนหน้าซีขาวต่อเสียงเจือแจ้ว อี้ป่วยท่านหาที่ตาย ต่อให้ข้าเจ้าคิดหาที่ตายด้วยความสามารถของท่านยังส่งเสริมข้าเจ้าไม่ได้ หุยฉุยเห็นเจ้เจ้รับความอัปยศก็มาเกิดเพลิงโทสะลุกฮือโหมร้องว่าเจ้เจ้พวกเราร่วมกันจากการคนโอหังนี้ เพิ่งขาดคำยังไม่ทันเคลื่อนไหวหลังเดินหิมะที่พวกนางซ่อนตัวในตอนแรกบังเกิดซุ้มเสียงเปลี่ยนพลังเสียงหนึ่งดังว่า ของนี้ทั้งสองต่อให้พวกเจ้าผนึกกำลังก็ไม่ใช่คู่มือผู้อื่น ซุ้มเสียงแหวกพุ่งดุดเกาทันเสียงขาดคำปรากฏตัวประหลาดต่ำเตี้ยสูงไม่ถึงสี่เชี่ยผู้หนึ่งทิ้งร่างลงที่ข้างกายหุยห่วง คนผู้นี้ศีรษะใหญ่โตมโหฬารอยู่บนร่างกายที่เตี้ยเล็กชวนให้ผู้คนบังเกิดความรู้สึกศีรษะหนักเท้าเบาผมเผ้าขาวโผลงเคราขาวครึ้มอยู่ข้างแก้มคิ้วขาวดกหนาเบ้าตาลึกกลวงริมฝีปากกว้างสารูปเช่นนี้หากให้คนขวัญอ่อนพบเห็นยามวิกาลคงต้องแตกตื่นจงขวัญนี้ดีฝ่อ สองเจมวยตระกูลหุยที่ดุร้ายเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนนุ่มนวลขึ้นมา กล่าวโดยพร้อมเพรียง เอียบเหลาผู้เฒ่าแซ่เอียบสั่งสอนถูกต้องชายชราต่ำเตี้ยแค่นหัวเราะกล่าวว่า จูยินยังรอโกเนสสองกลับไปตอบวาจาผู้เจ้ากลับไปก่อนเถอะ สองเจมุ้ยตระกูลหุยไม่โต้แย้งแม้สักคำเดียวพากันรับคำโลดแล่นจากไปชายชราต่ำเตี้ยก็หันมากล่าวห้างแชงักว่า ห้างตึงแกคำพูดที่จูยินเราสั่งไว้สองเจมุ้ยตระกูลหุยคงถ่ายทอดบอกแล้ว ห้างแชงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าท่านซ่อนตัวอยู่หลังเนินหิมะตลอดเวลาสองเจมุ้ยตระกูลหุยถ่ายทอดบอกต่อผู้แซ่ห้างหรือไม่ท่านสมควรทราบดี ห้างแชงักเจ้ามีปากแหลมคมนักท่านยกยอผู้แซ่ห้างหรือ ยกยอห้างแชงักเจ้าทราบหรือไม่เล่าหูเป็นใคร ตีเจาะดินพิฆาตเอียบพงซึงใช่หรือไม่ชายชราต่ำเตี้ยงงงานผู้เพิงโทสะในอกสงบหลงกล่าวว่า ไม่ผิดเล่าหูคือเอียบพงซึงฟังว่าในยุจักมีผู้โสมากหลายล้วนเกรงกลัวเจ้าอยู่สามส่วน ผู้แซ่ห้างเป็นแสงหิ่งห้อยหากเปรียบกับพวกท่านเทียนขี้ตีเจาะฟ้าพิสดารดินพิฆาตซึ่งครั้งกระโน้นเหยียบย่ำสิบแปดค่ายแดนกวนตังก็ไม่ควรแก่การเอ่ยอ้าง เกรงว่าเจ้ากล่าวไม่ตรงกับใจ ดีที่เราท่านไม่ใช่คนเส้นทางเดียวกันผู้แซ่ห้างกล่าวตรงกับใจหรือไม่ไม่มีความสำคัญอันใด ดินพิฆาตกล่าวโดยไร้ต้นสายปลายเหตุว่าจูยินเรานิยมชื่นชมในตัวเจ้ายิ่งนางเห็นว่าบ่าวท่าข้างกายยังไม่เพียงพอหรือ นางยินยอมรับเจ้าเป็นบ่าวนับว่านางให้เกียรติเจ้าเกรงว่าผู้แซ่ห้างไม่มีเกียรติปานนั้นดินพิฆาตกล่าวเสียงทุ้มหนักบุคคลที่นางคัดเลือกไม่ว่าผู้ใดก็ปฏิเสธไม่ได้หากผู้แซ่ห้างยืนการปฏิเสธเล่านั่นต้องดูว่าเจ้ามีน้ำหนักกล่าวคำนี้หรือไม่ผู้แซ่ห้างมีน้ำหนักพอหรือไม่จะทำการชั่งอย่างไรหรือเราหูจะชั่งเองครั้งกระโน้นจูยินท่านก็ชั่งท่านกระมัง ที่เหนือความคาดหมายคือดินพิฆาตกลับไม่มีโทสะเพียงโผล่ศีรษะกล่าวว่าไม่ผิดถ้ามีน้ำหนักเท่าใดหรือเล่าหูเพียงฝืนใจรับมือในห้ากระบวนท่าคำพูดนี้เมื่อกระทบโสตผู้วิเศษและอี้ป่วยต้องมาเกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรงพวกมันพอเข้าสู่ยุทธจักรก็ได้ยินชื่อฟ้าพิสดารดินพิฆาต ยามนี้มันกลับบอกว่าไม่อาจรับมือจูยินคนใหม่ครบห้ากระบวนท่ามิเพียงไม่มีท่าทีอับอายไม่หนำซ้ำยังแฝงแหววภาคภูมิอย่างนั้นจูยินที่ยังไม่เผยโฉมนั้นสมควรเป็นบุคคลที่อย่างไร ห้างแชงักก็มาเกิดความตื่นเต้นสงสัยแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้าเพียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าจูยินท่านมีพลังฝีมือน่าตระหนกนัก เช่นนี้เป็นว่าพวกเราไม่ต้องประลองแล้วหรือไม่ต้องประลองเป็นอย่างไรหรือ เรื่องเพราะเจ้ายอมรับนับถือจูยินเราดังนั้นต้องปล่อยปละละเว้นเจียงเงคึงหลังจากที่เจ้าจัดการเรื่องราวของหมู่ตึกเทพสวรรค์เจ้าต้องทำตามคำสั่งของจูยินเราห้างเชงักไม่ตอบว่าอะไรกล่าวถามอีกว่าหากต้องประลองเล่าหากคิดประลองต้องกล่าวเป็นสองทางหนึ่งหากเจ้าพ่ายแพ้แก่เราได้แต่ติดตามเราไปในบัดดลหากเจ้าชนะต้องดูว่าชนะอย่างไร คำพูดช่วงหลังของท่านสามารถกล่าวให้กระจ่างชัดกว่านี้หรือไม่ หากเจ้าเอาชัยเราในห้ากระบวนท่าจูยินเราจะไม่ปกป้องเจี้ยงเงขึงอีก แต่ภายหน้าจะไปพบเจ้าด้วยตัวเองหากเจ้าเอาชัยเราหลังห้ากระบวนท่าเจ้าไม่อาจแตะต้องเจี้ยงเงขึงแต่จูยินเราจะพบเจ้าด้วยตัวเอง ห้างแชงักสูดเอาอากาศที่เย็นเยียบเข้าปอดกล่าวช้าๆว่า เช่นนี้เป็นว่าผู้แซ่ห้างต้องเอาชัยท่านในห้ากระบวนท่าให้จงได้ ดินพิฆาตขุ่นแค้นจนพูดไม่ออกถลึงมองห้างแชงักอยู่เนิ่นนานจึงกล่าวห้างแชงักเจ้าไม่กลัวลมแรงบาดลิ้นหรือ ผู้พิเศษก็เห็นว่าห้างแชงักกล่าวเขิงโขเกินไปต้องกล่าวเบาๆห้างตือแกฟ้าพิสดารดินพิฆาตมีชื่ออื้อฉาวมานานยามเผชิญหน้าไม่อาจวู่วามไป ห้างแชงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเจงตี้ผู้ที่เราห้างแชงักคิดสอหาไม่ว่าผู้ใดก็ปกป้องไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของทิฏฐิหากแต่เป็นศักดิ์ศรีของสำนักเจ็ดดาวดีพิฆาตแม้ยากต่อแยแต่สำนักเจ็ดดาวเราก็ไม่ใช่ค่ายสำนักที่ปล่อยให้ผู้คนชี้นิ้วบงการ ซุ้มเสียงของเขาแช่มช้าราบเรียบแต่ก็แฝงอำนาจบารมีที่ไม่อาจรุกลามกล้ำกลายได้ผู้เสตาทอประกายพิสดารผู้กล่าวว่าห้างตือแกกล่าวถูกต้องขอเพียงบุญวามีลมหายใจสาบานติดสอยห้อยตามอยู่ข้างกายท่าน ห้างแชงักเดินช้าๆเข้าหาดินพิฆาตดินพิฆาตก็เคลื่อนกายเข้าหาห้างแชงัก ลมเหนือยังโชยพัดเย็นเยียบเย็นไม่ขาดตอนเพียงแต่ในความรู้สึกของผู้คนคล้ายเยียบเย็นกว่าเดิมแหลมคมกว่าเดิมเมื่อเข้ามาในระยะห่างห้าเชียทั้งสองพากันชะงักเท้าลง ดินพิฆาตปลดค้อนร้อยสายโซ่จะวางเอวด้านหลังมาคู่หนึ่งกดมือลงบนค้อน บนตัวค้อนพลันปรากฏเหล็กเหลี่ยมยาวนิ้วเศษโผล่พ้นออกมาปลายแหลมของเหล็กเหลี่ยมสะท้อนประกายสีครามมองปราดเดียวก็ทราบว่าผ่านการฉาบพิษไว้ห้างแชงักก็เลื่อนกระบี่มรกตที่ถืออยู่ในมือซ้ายมาที่ใต้อก ดินพิฆาตยกค้อนเหลี่ยมทั้งคู่ขึ้นเล็กน้อยสองตาทอประกายดุร้ายกล่าวว่า ห้างแชงักเจ้าเคยได้ยินอาวุธของเล่าหูคู่นี้หรือไม่ นี่เป็นคำข่มขู่และเป็นการคุกคามที่แท้จริงแน่นอน ห้างแชงักกล่าวเฉยชา หากคิดใช้กลยุทธ์จู่โจมจิตใจต่อผู้แซ่ห้างเกรงว่าท่านยังไม่มีน้ำหนักพอ ดินพิฆาตพันสืบเท้าออกไปก้าวใหญ่ ความเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันนี้ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดคิดว่ามันจะลงมือดินพิฆาตทำเช่นนี้เพื่ออย่างดูว่าในใจห้างแชงักบังเกิดความครั่นคร้ามต่อมันหรือไม่ห้างแชงักไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงกล่าวอย่างเย็นชาไม่ต้องแซงทำท่าท่านไม่เร็วกว่าข้าพเจ้า ดินพิฆาตกลำศึกอย่างโชคโชนทราบว่าสมควรลงมือเมื่อใด มันเข้าใจว่าห้างแชงักกระหยิ่มยิ้มย่องที่เปิดโปงความในใจมันดังนั้นก่อกลุ่มโอกาสนี้ลงมือ ดินพิฆาตขยับกายวูบก็ถลันถึงเบื้องหน้าห้างแชงักสองแขนยื่นออกนอกค้อนคู่พุ่งใส่ทรวงอกห้างแชงักดุจประกายไฟ การลอยตัวยกค้อนพุ่งค้อนอย่างน้อยเป็นความเคลื่อนไหวที่ต่างกันสามชนิด ความเคลื่อนไหวทั้งสามชนิดนี้ใช้จากเงื้อมือมันยังรวดเร็วกว่าความเคลื่อนไหวชนิดเดียวเสียอีก ห้างแชงักถอยกายปราดความเคลื่อนไหวแม้รวดเร็วกว่าดินพิฆาตแต่ดูไปหวุดหวิดหวาดเสียวอยู่บ้าง ดินพิฆาตคิดสู้พัวพันสักห้ากระบวนท่าข่มประกายของห้างแชงักก่อนดังนั้นตวาดว่าท่าที่หนึ่งในเสียงตวาดสาดพุ่งร่างเข้าหาห้างแชงักดุจเงาตามตัว ห้างแชงักขณะพลิ้วถอยกระบี่มรกตพันชักจากฝักกระบี่เพิ่งหลุดจากฝักดินพิฆาตก็ติดตามมาถึงแล้ว ประกายสีเขียววูบคราหนึ่งเสียงติงติงสองคราปลายกระบี่ของกระบี่มรกตจี้ใส่ค้อนเหล็กเหลี่ยมที่แหวกพุ่งมาอย่างดุดันทั้งคู่ห้างแชงักถูกกดคุกคามถอยไปสองก้าวสภาวะโถมจู่โจมของดินพิฆาตก็ชะงักงานมูบ ดินพิฆาตส่งเสียงตวาดคุกคามคนว่า ท่าที่สอง พางโถมใส่ห้างช้างงักอีกคราครั้งนี้ไม่คุกคามเข้าหาโดยตรงหากแต่ทุ่มเทใช้กระบวนท่าค้อนที่เกี้ยวกราดอำมหิตออก เงาค้อนเกินฟ้าคล้ายมาจากทั่วสี่ทิศแปดทาง คล้ายละลอกคลื่นที่หนุนเนื่องกดคุกคามใส่ห้างแชงักจนผู้คนแทบอึดอัดขาดใจตาย หวยเก่งเงกและพวกทั้งสามใจเขม็งตึงเครียดสายตาทั้งหกสายเพียงเห็นแต่เงาค้อนเต็มท้องฟ้าไม่อาจมองหาเงาร่างห้างแฉงักได้ ในเสียงร้องบอกท่าที่สามของดินพิฆาตเงาสีเขียวจางๆสายหนึ่งพลันพุ่งโฉบออกจากเงาค้อนดุจวิญญาณพูดพราย นี่เป็นท่าที่สี่ คำพูดนี้เป็นห้างแฉงักกล่าวจากปากเสียงขาดคำในอากาศที่เย็นเฉียบพลันมาเกิดเสียงระฆังอันสดใสดังขึ้น ดินพิฆาตหน้าแปรเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์นานปีมันทราบว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่ดีได้เสียงกระพวนดังขึ้นที่ข้างใบหูซ้าย ดังนั้นกวัดแกว่งค้อนข้างซ้ายขึ้นไปยังทางซ้ายมือด้านบนพร้อมกับเอนตัวไปทางซ้าย ให้ค้อนข้างขวาคุ้มครองรากซี่ขวาไว้ ในสภาพทั่วไปหากเป็นบุคคลอื่นเมื่อได้ยินเสียงกระพวนดังขึ้นที่ริมใบหูซ้ายต้องปิดป้องอย่างสุดกำลังหรือเอนตัวไปทางขวาแต่ดินพิฆาตกลับโยกตัวไปอย่างทิศทางที่ฝ่ายตรงข้ามจู่โจมมานี่ไม่ใช่มันคาดการณ์ว่าห้างแชงักจะอ้อมไปทางขวาหากแต่เชื่อมั่นว่าสามารถกลุยหนทางถอยอันปลอดภัยสายหนึ่ง ขอเพียงรอดจากการจู่โจมของฝ่ายตรงข้ามก็จะตีโต้กลับไป มีค่าสภาวะจู่โจมห้างแชงักกลับมาจากด้านขวาสร้างความแตกตื่นแก่ดินพิฆาตจนร้องโพ่งออกมา กวาดค้อนข้างขวาออกอย่างสุดกำลังค้อนพอใช้ออกค่อยลดสายตาลงมาที่มือขวา สายตายังกวาดหมองในสุดดินพิฆาตต้องร้องโพ่งออกมาเนื่องเพราะกระบี่มรกตห้างแชงักแทบกระทบกับนิ้วข้างขวาที่มันยึดจับสายโซ่ค้อนเหล็กเหลี่ยมแล้ว ในเสียงท่าที่ห้าห้างแชงักดินพิฆาตคลายมือทิ้งค้อน กลิ้งตัวออกไปแปะเชี่ยพอกระโดดปราดขึ้นจากพื้นหิมะใบหน้าถึงกับกลับกลายเป็นซีดเผือดยืนตรึงลากับที่ ห้างแชงักกล่าวเสียงเย็นชา ไม่ว่ารุกหรือรับถ้ามีความสามารถเหนือคนจริงๆวันนี้ท่านโชคดีหลบรอดจากกระบี่มรกตผู้แซ่ห้าง แต่วันหน้าพบการผู้แซ่ห้างหากพบว่าท่านยังใช้อาวุธชนิดนี้ท่านจะไม่มีความโชคดีซ้ำสองอีก กล้ามเนื้อใบหน้าดินพิฆาตสั่นกระตุกร้องพูดว่า ห้างแชงักเรื่องระหว่างพวกเรายังไม่จบสิ้นถ้าไม่ยอมรับการพ่ายแพ้หรือดินพิฆาตกล่าวดื้อด้านว่าภายในห้ากระบวนท่าเจ้ายังไม่ได้โค่นเล่าหูล้มลง เพิ่งขาดคำหลังเนินหิมะที่ห่างไปปรากฏเสียงคุยห่วงดังว่าเอียบยี่เอี้ยนายที่สองแซ่เอียบ จูยินเรายึดหลักยกขึ้นวางลงได้ท่านแพ้แล้ว ดีพิฆาตเหลียวมันหน้าไปอย่างเนินหิมะกล่าวว่าพวกเจ้าทั้งสองยังไม่ไปหรือแว่เสียงคุยห่วงดังมาว่าเมื่อครู่เราสองเจ้ม้วยพลาดท่าเสียทีครั้งหนึ่งไม่กล้ากลับไปโดยพละการ ตอนนี้เราหูก็พลาดพลั้งครั้งหนึ่งพวกเจ้าขอเพียงไม่ปากมากรอจนเล่าหูโค่นผู้แซ่ห้างลงจะจบความดีความชอบของผู้เจ้าทั้งสองไว้ เอียบยี่เอี้ย เมื่อครู่ท่านใช้ค้อนคู่ยังสู้ผู้อื่นไม่ได้ตอนนี้เหลือเพียงค้อนเดียวไหนเลยโค่นผู้อื่นลงได้ยังคงไปเถอะ ดินพิฆาตงงงันวูบค่อยกวาดตาไปยังค้อนเหล็กเหลี่ยมอีกด้ามหนึ่งซึ่งตกอยู่แทบเท้าของห้างแฉงัก ห้างแฉงักล่วงรู้จิตใจของมันแต่ไม่เอ่ยปากกล่าววาจาในสุดดินพิฆาตทอดถอนใจอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า ห้างแฉงักเล่าหูยอมรับการพ่ายแพ้ ห้างแฉงักกล่าวเสียงเย็นชาท่านคิดไปแล้วหรือเราหูจะนำค้อนอีกด้ามหนึ่งไป ก็ได้แต่เมื่อครู่ผู้แซ่ห้างเตือนท่านแล้ว เราหูขอรับน้ำใจของท่านแต่วันหน้าจะเปลี่ยนอาวุธหรือไม่ขึ้นอยู่กับเล่าหู ห้างแฉงักถอยหาไปห้าเชี้ยปากกล่าวว่ามีความเข้มแข็งเชิญ ดินพิฆาตเก็บค้อนร้อยสายโซ่ขึ้นจากพื้นกระโดดขึ้นลงคราเดียว ก็หายลับสาบสูญอีป่วยสาวเท้าก้าวปราดมาถึงเบื้องหน้าห้างแฉงักกล่าวว่า ห้างตึงแกจนบัดนี้บริวารเพิ่งทราบว่าพลังฝีมือด้อยกว่าท่านมากนัก ผู้วิเศษก็เสกเข้ามากล่าวเสริมขึ้นถึงแกท่านนับเป็นยอดคนงามประกายจริงๆห้างแฉงักกล่าวเฉยชา ท่านลืมเลยเรื่องที่ข้าพเจ้าแทบตายใต้เงื้อมือเทพสวรรค์เจ้ากระบี่ในเมืองน้อยเลี้ยงช้างแล้วหรือ ตอนนั้นเทพสวรรค์เจ้ากระบี่ชักชวนผู้วิเศษหน้าขาวและพวกลงมือทอดตาทุยจักมีผู้ใดต้านรับได้หรืออาบางทีมีคนต้านทานรับได้ปากกล่าววาจาสีหน้าคล้ายเคลือบกลุ่มด้วยแววหมองคล้ำชนิดหนึ่งคนในบริเวณทราบว่าห้างแฉงักหมายถึงจูยินลึกลับของฟ้าพิสดารดินพิฆาตรอยยิ้มบนใบหน้าล้วนสลายคลาย ห้างแฉงักเงยหน้ามองท้องฟ้าแวบหนึ่งกล่าวว่า ยามสี่แล้วพวกเราเดินทางต่อเถอะ ฮุยเก่งเง็กกล่าวว่าไม่แน่ว่าเจียงเง็กฮึงหลบหนีไปแล้วห้างเชงงักสันศีรษะกล่าวว่าเขาเจ้ารู้จักมันดีมันไม่หนีหรอก คนทั้งสี่เดินเลียบแม่น้ำเชงจุ้ยขึ้นไปยังต้นน้ำทิ้งโคมโขงเบ้งทั้งสองดวงกระพริบแสงในหมอกหิมะอันเข้มข้น